ขอแสดงความยินดีที่คุณเลือกซื้อเครื่องกรองอากาศในรถยนต์ Atmosphere Drive ตอนนี้เราจะไปที่รถกันเพื่อติดตั้งเครื่องกรองอากาศ ดูให้แน่ใจว่ารถยนต์จอดสนิท ห้ามติดตั้งหรือใช้งานฟังก์ชันต่างๆขณะขับขี่ เริ่มต้นจากการแกะกล่อง ในนั้นคุณจะพบคู่มือผู้ใช้งานและการรับประกัน เครื่อง Atmosphere Drive พร้อมแผ่นกรอง สาม ชั้นในแผ่นเดียว สายรัดตัวเครื่อง และสายไฟขนาด สิบสอง โวลต์ เพื่อใช้ภายในรถยนต์ เปิดฝาครอบด้านบน โดยกดปุ่มด้านหลังเครื่อง นำแผ่นกรองออกจากพลาสติกที่หุ้มอยู่ และประกอบเข้ากับตัวเครื่อง ให้ด้านที่เป็นตาข่ายสีดำอยู่ด้านบน ประกอบฝาครอบด้านบน เมื่อปิดสนิทดี คุณจะได้ยินเสียงคลิก จับสายรัด ให้ด้านที่เป็นแถบน้ำเตยอยู่ด้านล่าง สอดสายรัด ผ่านเข้าช่องด้านหลังเครื่อง เสียบสายไฟเข้ากับตัวเครื่อง ใช้สายรัด รัดตัวเครื่องเข้ากับด้านหลังที่พักศีรษะ หรือบริเวณคอนโซลกลางให้แน่น ดึงพลาสติกออกจากตัวเครื่อง เสียบปลั๊กกับที่ชาร์จไฟในรถยนต์ขนาด สิบสอง โวลต์ อย่าให้สายไฟกีดขวางบริเวณที่นั่งคนขับ Atmosphere Drive เพื่ออากาศสะอาดในทุกการเดินทาง เพื่อคุณและครอบครัวที่คุณรัก